ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรีเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะสอนวิธีการถอนเงินด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะมีเงินฟรีเข้า True Money Wallet แบบโดยตรงเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผมโอเคนะครับผมในส่วนของแอปที่ผมจะมาอัปเดตวิธีการถอนเงินให้กับเพื่อนๆเนี่ยก็คือแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า CoinTube นะครับผมก็ได้สอนวิธีการสมัครไปแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปนี้นะครับก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะครับเขียนคำว่า CoinTube ได้เลยนะครับตามชื่อด้านซ้ายมือนะครับผมรหัสโค้ดนะครับผมก็จะขึ้นไว้ให้ด้วยด้านซ้ายมือนะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมเล่นได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับผมสำหรับ iOS หรือว่า iPhone เนี่ยไม่สามารถเล่นแอปนี้ได้นั่นเองนะครับวิธีการสมัครนะครับผมแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้สามารถเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรในส่วนของแอป CoinTube นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ากดเริ่มนะครับกดเริ่มไปเนาะก่อนที่เราจะมาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการถอนเงินกันก่อนนะครับว่าต้องถอนแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับคนที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วนะครับในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมสำหรับการถอนเงินนะครับให้เรากดมาที่คำว่าผมนะครับผมตรงรูปคนด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมให้เราทำการกดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับตรงคะแนนของเรานะครับกดเข้าไปนะสำหรับการถอนเงินนะครับขั้นต่ำนะครับอยู่ที่10 บาทในการถอนเงินครับตอนนี้เนี่ยผมมียอดเงินอยู่ที่ 43 บาท.46 สตางค์นะครับก็ตามคะแนนด้านบนนะครับมันจะแปลงค่าเป็นเงินบาทให้เราดูเลยนะครับว่าเรามีกี่คะแนนและก็เป็นเงินกี่บาทนะครับในการถอนเงินนะครับเป็นการถอนเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรงนะครับใครที่ยังไม่มี True Money Wallet นะครับที่จะใช้ในการรับเงินเนี่ยไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับทั้งมือถือ Android หรือว่า iOS สามารถสมัครได้นะครับสำหรับ True Money Wallet เนาะขั้นต่ำในการถอนเนี่ยเราจะต้องมีคะแนนอยู่ที่ 300,000 นะครับ 340,000 คะแนนนะครับแล้วก็จำนวนเพชรอยู่ที่600เพชรก็คือถอนเงิน10 บาทนั่นเองนะครับ100 บาทนะครับผมคุณจะต้องมีคะแนนอยู่ที่3,200,000 คะแนนในการแลก100 บาทเนาะแลกเงินได้สูงสุดนะครับอยู่ที่700 บาทนะครับผม700 บาทในการแลกเงินสูงสุดนะครับอยู่ที่19,600,000 คะแนนนะครับในการแลกเงิน700 บาทเนาะแล้วก็ถอนเงิน25 บาทนะครับแล้วก็250 บาทตรงนี้ยังไม่สามารถถอนได้นะครับถ้ามันถอนได้เนี่ยมันจะขึ้นจำนวนครั้งในการถอนนะครับมันขึ้นคำว่าถอนได้0 ครั้งเนาะเดี๋ยวผมจะทดลองถอนนะครับจำนวนเงิน10 บาทนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการทำเงินจากแอปนี้กันนะครับว่าแอปนี้เนี่ยจะจ่ายเงินจริงหรือเปล่านะครับผมเลือกไปที่10 บาทนะครับแล้วก็กดยืนยันการถอนเงินด้านล่างนะครับจากนั้นเนี่ยทางแอปนะครับผมเขาก็จะแนะนำนะครับให้เรานะครับใส่ในส่วนของเบอร์ True Money Wallet นะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะครับ True Money บัญชีนะครับเขาให้เราใส่เบอร์ของ True Money Wallet เนาะในการรับเงินนะครับเราก็ใส่ลงไปทั้งหมด10 ตัวเลยนะครับไม่ต้องใส่ชื่อบัญชีนะครับใส่แค่เบอร์ Wallet แค่นั้นพอนะครับโอเคนะครับพอเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตรวจสอบเบอร์ Wallet ของเราให้ถูกต้องก่อนนะครับว่าไม่มีตัวไหนที่เราใส่ผิดนะครับผมเพราะว่าถ้าเราใส่ผิดไปแล้วเนี่ยเงินที่เราถอนเนี่ยมันอาจจะไม่เข้าบัญชีของเรานะครับผมมันอาจจะไม่จ่ายเลยหรือว่าล้มเหลวหรือว่าเสียเงินไปเลยนะครับควรที่จะตรวจสอบให้ดีก่อนนะครับเพื่อเรา กรอกผิดไปแล้วเราไม่สามารถแก้ไขในการถอนเงินได้นะครับผมเน้นย้ำนะครับทุกครั้งในการถอนเงินเนี่ยควรที่จะตรวจสอบเบอร์ wallet หรือว่าถ้าเป็นในส่วนของอีเมลเนี่ยก็ควรที่จะตรวจสอบให้ดีนะครับแล้วก็กดถอนเงินได้เลยนะโอเคนะครับผมได้ทำการถอนเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งทางแอปนะครับผมเขาไม่ได้แจ้งนะครับว่าต้องรอกี่วันนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับคุณคิดเห็นอย่างไรนะครับในส่วนของแอปนี้นะครับเราสามารถไปให้เรท5ดาวของแอปได้เนาะเดี๋ยวกากบาทปิดไปเลยแล้วกันวิธีการดูประวัติการถอนเงินนะครับก็ให้เรากดไปที่ด้านบนขวาตรงนี้นะครับตรง3ขีดนะครับกดเข้าไปนะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินนะครับผมถอนในวันที่22 เดือน 7 นะครับ2022นะครับเวลาก็ 18:14:47 น.นะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการโอนเงินหรือว่าตรวจสอบยอดเงินที่เราทำการถอนไปนั่นเองนะครับก็รอการตรวจสอบจากทางแอปนะครับสำหรับการถอนเงินนี้นะครับผมถ้าผมได้รับเงินแล้วเนี่ยจะมาลงคลิปอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าต้องใช้เวลากี่ชั่วโมงกี่วันนะครับเงินถึงจะเข้า True Money Wallet นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของขั้นตอนต่อไปสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกนะครับก็ให้เรามากดตรงนี้นะครับผมเมนูที่2นะครับผมคำว่างานนะครับกดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับตรงนี้จะมีคำว่ากรอก ID คำเชิญนะครับให้เรากดกรอกข้อมูลตรงนี้นะครับคุณจะได้รับคะแนนเริ่มต้นนะครับจากเดิมเนี่ย 4,000 คะแนนนะครับตอนนี้อัปเดตใหม่นะครับเป็น 8,000 คะแนนในการรับคะแนนเริ่มต้นนะครับสำหรับรหัสเชิญนะครับก็ดูที่ด้านซ้ายมือได้นะครับผมจะขึ้นรหัสเชิญไว้ให้เนาะ 40069362 นะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับใส่ของใครก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นของผมนะครับมีของใครก็ใส่ของคนนั้นไปก่อนได้เลยนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการหาคะแนนและก็หาเพชรกันนะครับว่าจะหาได้ช่องทางไหนบ้างแล้วก็จะต้องทำอย่างไรถึงเราจะได้ถอนเงินเร็วที่สุดนะครับเมนูนะครับมีทั้งหมด3เมนูด้านล่างเนาะเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดนะครับเมนูที่1นะครับคำว่าบ้านนะครับผมตรงหน้านี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการหาคะแนนโดยการดูคลิปวิดีโอนะครับซึ่งคลิปวิดีโอที่เขาให้เราดูเนี่ยมันก็เป็นคลิปที่อยู่ในส่วนของ YouTube เลยนะครับเราสามารถไปค้นหาบน YouTube ได้จะดูผ่าน YouTube ก็ได้แต่เราจะไม่ได้รับเงินนะครับถ้าเราไปดูผ่านแอป YouTube นะแต่ถ้าเราดูแอปดูคลิปวิดีโอผ่านแอป CoinTube เนี่ยเราจะได้รับคะแนนนะครับซึ่งเราสามารถนำคะแนนตรงนี้ไปแลกเปลี่ยนเป็นเงิน True Money Wallet ได้นั่นเองนะครับสำหรับในหน้านี้ก็จะมีในส่วนของคะแนนนะครับให้เรากดรับเนาะเราสามารถกดรับคะแนนตรงนี้ได้นะครับผมก็กดเข้าไปนะครับ204คะแนนนะครับถ้าเราอยากรับเพิ่มนะครับก็ให้เรานะครับกดดูวิดีโอนะครับเราจะได้รับเพิ่มเป็นคูณ2นะครับผมจะรับแค่ครั้งเดียวพอเนาะครั้งต่อไปในการกดเหรียญเนี่ยมันจะเป็นการดูวิดีโอเลยนะครับผมนี่ข้อเป็นการดูวิดีโอไปเนาะโอเคนะครับอันนี้ก็สามารถรับเป็นคูณ2ได้เหมือนกันนะครับกากบาทปิดไปนะครับต่อไปนะครับผมเป็นการดูวิดีโอนะครับเราก็เลื่อนลงมานะครับผมเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนะครับเราก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับเราสามารถเลือกหมวดหมู่ได้นะครับว่าเราเนี่ยจะดูหมวดหมู่อะไรนะครับมีกำลังมาแรงดนตรีเกมแล้วก็ภาพยนตร์นะครับเราสามารถเลือกได้เนาะผมจะเลือกเป็นดนตรีแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบฟังเพลงบน YouTube อยู่แล้วเนี่ยเราสามารถเปิดเพลงฟังไปเรื่อยๆได้นะครับวิธีการนะครับผม กดเข้าไปนะครับอันนี้ผมกดเข้ามาแล้วนะครับผมเพลงเนี่ยมันก็จะเล่นเลยนะครับคลิปวิดีโอเนี่ยมันก็จะเล่นโดยอัตโนมัติทันทีนะครับวิธีการสังเกตนะครับดูตรงนี้นะครับผมมันจะมีตัวนับคะแนนหรือว่านับเวลาจากการดูคลิปวิดีโอนะครับพอมันเปลี่ยนเป็นกล่องของขวัญแล้วเนี่ยให้เราทำการกดรับนะครับคะแนนเนี่ยเราจะได้รับแบบนี้เลยกดเข้าใจแล้วนะเห็นไหมมันก็จะวิ่งนะครับผมนี่ครับตรงนี้เลยนะครับมันก็จะเริ่มนับให้เมื่อคลิปวิดีโอเล่นนะครับซึ่งคลิปวิดีโอยาวเนี่ยมันก็จะดีนะครับเพราะว่าเราสามารถกดรับในส่วนของคะแนนได้เรื่อยๆเลยนะครับผมเราก็ปล่อยให้วิดีโอเนี่ยมันเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็รอกดรับคะแนนนะครับผมนี่กดรับมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมถ้าคลิปวิดีโอมันยังไม่จบนะครับมันก็จะนับให้ไปเรื่อยๆแล้วก็กดรับไปเรื่อยๆในส่วนของคะแนนนะครับผมซึ่งเราก็สามารถเลือกคลิปวิดีโอได้นะว่าเราจะฟังเพลงอะไรหรือว่าเราจะเปิดไปเรื่อยๆก็ได้นั่นเองนะครับโอเคนะครับพอเราดูไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันมีในส่วนของการรับเหรียญทองคูณ8นะครับเราก็สามารถดูวิดีโอรับเหรียญทองเพิ่มได้นะเดี๋ยวผมจะกดดูนะครับว่ามันจะได้รับคะแนนเท่าไหร่เพิ่มขึ้นมานะครับโอเคนะครับผมก็ได้รับคะแนนมาเพิ่มเลยนะครับอยู่ที่664คะแนนเลยนะครับจากเดิมเมื่อกี้นะครับผมที่เป็นการดูวิดีโอแบบคูณ8นะครับผมกดเข้าใจแล้วนะครับก็ให้เราดูไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็รับคะแนนไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนะครับผมต่อไปนะครับย้อนกลับมาก่อนนะครับผมย้อนกลับมานะครับพอเราย้อนกลับมาแล้วเนี่ยด้านบนขวามือตรงนี้นะครับผมมันมีให้เรานะครับกดเช็คอินนะครับเราสามารถกดเช็คอินตรงนี้ก็ได้หรือจะกดมาที่เมนูที่2ตรงกลางหน้าจอก็ได้นะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะมีการเช็คอินรายวันนะครับเพื่อที่จะรับคะแนนในแต่ละวันไปเนาะกดเข้าไปดูได้นะครับผมตรงนี้เขาก็จะแนะนำนะครับในส่วนของคะแนนที่เราจะได้รับในแต่ละวันไปนะครับอันนี้วันแรกเนี่ยผมรับมาที่600คะแนนเลยนะครับซึ่งในแต่ละวันเนี่ยเราจะได้รับ600คะแนนนะครับนี่ครับถ้าไหนเป็นกล่องของขวัญเราก็จะได้รับตามคะแนนที่มันกำหนดไว้นะ 2,000 4,000 14,000 และก็วันที่30เนี่ย 20,000นะครับผมถือว่าได้รับคะแนนเยอะมากถ้าเราเช็คอินทุกวันนะครับแบบต่อเนื่องนะคะแนนรวมทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ 60,000 คะแนนนะครับแล้วก็จะมีเพชรด้วยนะครับนี่ครับให้เราเก็บสะสมเพชรด้วยนะครับเพราะว่าในส่วนของเพชรเนี่ยจะเอาไว้ใช้ในการถอนเงินขั้นต่ำ10 บาทนะครับผมต่อไปก็เป็นการทำภารกิจนะครับผมอันนี้เป็นภารกิจเนาะสะสมโชคและรับเงินสดแล้วก็กดเข้าร่วมตรงนี้ได้เลยนะครับเขาก็จะมีภารกิจต่างๆให้เราเข้าไปทำนะครับผมนี่ครับเราก็สามารถเข้าไปทำภารกิจได้เนาะวิธีการทำภารกิจนะครับผมก็กดตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปที่ภารกิจเลยนะครับอันนี้บัตรขูด15 ครั้งนะครับกดเข้าไปเนาะบัตรขูดวิธีการเล่นนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับซึ่งเขาก็แนะนำเราเล่นอยู่นะครับผมตามนี้นะครับถ้าเราหารูปนวมเจอ6อันนะครับเราจะได้รับ10เพชรนะแต่ถ้าเราไม่เจอนวมนะครับเราก็จะได้รับคะแนนตามนี้เลยนะครับวิธีการเล่นนี่แคสแบบนี้นะครับโอเคผมเจอนวม2อันเนาะก็จะได้รับประมาณ40คะแนนนะครับนี่ครับก็เล่นแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ได้รถนะครับ4คันนะ70คะแนนนะครับผมมีการรับแบบคูณ8ด้วยนะได้รับคะแนนมากขึ้นนะครับก็ลองไปเล่นดูนะครับผมเล่นไม่ยากนะครับอันนี้นะภารกิจอื่นๆนะครับก็ให้เราลองเข้าไปเล่นได้นะครับผมทำตามภารกิจได้เลยนะครับต่อไปนะครับผมก็เป็นช่องทางการเชิญเพื่อนนะครับผมเราสามารถเชิญเพื่อนได้เนาะรับเหรียญทองโดยการชวนเพื่อนนะครับกดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเราสามารถคัดลอกเนื้อหาตรงนี้นะครับนำไปโพสต์ในส่วนของ Facebook Twitter Line YouTube TikTok Instagram ได้หมดทุกช่องทางเลยนะครับขึ้นอยู่กับความสามารถของเราในการเชิญเพื่อนเนาะว่าเราเนี่ยอยากได้เงินเร็วหรือเปล่าอยากได้คะแนนเยอะหรือเปล่าก็ต้องไปเชิญเพื่อนด้วยนะครับการเชิญเพื่อนเป็นช่องทางที่ได้รับคะแนนเร็วที่สุดนะครับผมจะได้รับถึง 100,000 คะแนนเลยนะครับสำหรับการเชิญเพื่อนนะครับและก็ตรงนี้นะครับชวนเพื่อนนะครับรับเพชรนะครับผมก็ไปที่เชิญเพื่อนเนาะนี่ครับมันก็จะมีรายละเอียดของการเชิญเพื่อนอยู่นะครับผมตรงนี้เลยนะครับสำหรับการเชิญเพื่อนเนี่ยทำอย่างไรนะครับผมก็ไปเชิญได้นะตามที่เขาได้กำหนดไว้ตรงนี้เลยนะครับสำหรับการถอนเงินก็ได้ถอนให้ดูแล้วนะตั้งแต่ต้นคลิปนะครับหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะใช้งานกันเป็นนะครับในส่วนของแอปนี้นะครับ CoinTube เนาะเป็นการดูคลิปวิดีโอง่ายๆเลยนะครับทำเงินได้จริงแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อผมได้รับยอดเงินที่ทำการถอนไปวันนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ